อันนี้เป็นตัวอย่างการบากท่อด้วยหินเจียนะครับ อันนี้เพื่อนๆทางคอมเมนต์ขอให้สาธิตการบากเข้ามุมของท่อขนาด 2 นิ้วให้ดูนะครับผม ผมหวังว่าคลิปนี้จะเป็นประโยชน์กับเพื่อนๆที่กำลังเริ่มต้น แล้วก็ยังไม่มีเครื่องมือที่ครบครันพอนะครับผม ก่อนอื่นนะครับเราเอาท่อ 2 นิ้วของเรามาวัดขีดก่อนนะครับ ประมาณ 2.5 เซนเพื่อเหลือเพื่อขาดนะครับ เสร็จแล้วเราก็ทำการตัดเป็นปากฉลามให้ได้มุมที่พอดีพอดีกันนะครับผม ขั้นตอนนี้อาจจะต้องใช้ทักษะการเล็งนิดนึงนะครับสำหรับมือใหม่นี้อาจจะค่อนข้างยากนิดนึง อาจจะตัดเบี้ยวไปบ้างนะครับ เมื่อเราตัดเสร็จเราก็ทำการเจียเข้ารูปให้เรียบร้อยนะครับ โดยเราใช้ท่อที่เราจะประกบเนี่ยเอามาประกบดูว่ามันห่างมากน้อยแค่ไหน เนื่องจากเราไม่ได้เข้าแท่นบากแท่น curve นะครับ มันก็อาจจะมีการห่างบ้างเล็กน้อย หวังว่าคลิปนี้จะเป็น